ก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Monterz หรือซีคุงนั่นแหละนะ โอเค รู้เรื่องนะ เออ แล้วก็ ตอนแรก แล้วก็เอ่อ โอเค มาพูดเกี่ยวกับช่องนี้นะฮะ ช่องช่อง YouTube ของผมอะครับ ถ้าช่อง YouTube เนี่ย ผมเคยทำตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ครับ ซึ่งปีนั้นเป็นปีที่ caster น้อยมาก แต่คอมผมก็โคตรจะกากอะ่ะ เออ cast ไม่ได้ แต่ผมก็ทำเกี่ยวกับ tutorial นะ ว่าเออเข้าเกมนี้ยังไงอะไรยังไง ก็ตอนนั้นมีคนดู เยอะนะ เป็นแสนนะ คลิปเดียวคลิปเดียว แค่คลิปเดียวเนี่ยแค่นั้นแหละนะฮะ แล้วก็ผมมา cast Minecraft ต่อนะฮะ แล้วก็ มันแบบคนดูน้อยนะ เพราะผมมา cast ต่อในปี สองพันสิบสาม ครับ ซึ่งตอนนั้น caster ที่อยู่ในปัจจุบันนะ คนที่แบบอยู่ up up อ่ะเขาบูมแล้วนะ ตอนนั้น เริ่มบูมละ บูมแบบ เป็นแสนนะ เป็นแสนเป็นล้านนะครับผม ซึ่ง กว่าจะมาถึงช่องนี้นะฮะ ช่อง ที่คนดูไม่ได้เยอะ แต่ Subscribe เยอะกว่าช่องอื่นๆ ก็คือช่อง MonterZ ก่อนที่จะมาเป็น MonterZ นั้นผมผ่านมาหลายอย่างครับ อ่า แต่มาพูดถึง ก่อนจะเขียนชื่อช่องเป็น MonterZ ผมได้ตั้งชื่อช่องนี้ว่า ทีทีนนะครับ ก็คือมาจากชื่อผมนั่นเอง แต่มันดูไม่เข้านัก ผมเลยมีความคิดว่า เนี่ย เคยได้ ตั้งชื่อในเกมว่า MonterZ โดยตั้ง ตั้งเพราะรีบนะ รีบเพราะจะเข้าห้องน้ำเพราะไม่จะหลุดแล้วนะ <laughs> นะที่ตั้งไปแล้วก็ ปีปีปีเนี้ยต้นปีนะผมมาคิดได้ครับ ก็กลายมาเป็นช่อง MonterZ ในปัจจุบันครับผม เอาละครับก็มาถึงจุดที่ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะในโพสต์ที่ผมได้โพสต์ลงในกลุ่มสมาคมแคสเกมและพูดคุยนะครับ ซึ่งผมก็ได้โพสต์ว่าขอบคุณสำหรับ สามสิบเก้า คนนะครับ ก็ถามว่าท้อไหมนะฮะผมท้อสุดๆอ่ะ ทำมาหลายปีไง แต่ถ้าเกิดนับช่องนี้ทำแป๊บเดียวนะ ปีสองปีแต่ก็ยังไม่บูมครับผม แต่เป็นยอด sub ที่ สูงมากนะ สูงเท่าช่องที่ผม แบบเคยเปิดมามันสูง มันสูงกว่าช่องอื่นๆอ่ะ และช่องนี้ผมจะไม่เลิกทำจะไม่เปลี่ยนจะอยู่ช่องนี้ตลอดไปจะทำให้ได้อ่ะ คือถ้าเกิดมันต่ำก็สักพันคน ก็ยังดีนะ แต่พอพันคนแล้วก็เราก็ต้องมีเป้าหมายต่อไปดิ ไปพันไปหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไม่ใช่อยู่อยู่กับที่นะเราต้องไปให้ได้ครับผม ซึ่งมาดูที่คอมเมนต์แรกนะครับ มากกว่าคุณเจ็ดคน <laughs> ไม่เกี่ยวนะ สู้ๆครับผมแค่สี่สิบเองก็ขอบคุณนะครับคุณ เทพไหนนะฮะก็ขอบคุณครับ ซึ่งโพสต์นี้ผมโพสต์ได้ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ทำได้ขนาดนี้ก็โหดแล้วไปเทียบกับเฮียเองดิ เดี๋ยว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  <laughs> แกสองล้านแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย เฮ้ยพี่แกเยอะแล้ว <laughs> นะสองล้านไปแล้วนะครับ สู้ๆครับผมแค่แปดสิบห้าเองลบห้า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  ก็ขอบคุณครับแต่จะลบทำไมนะ <laughs> คุณใครเอ่ยโจอี้หรือจอจอยเนี่ยแหละนะ สู้ๆครับผมสามปีสามร้อยจะทำจริงทำจังก็กลัวตัวเองผิดหวังตลอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำจริงทำจังก็กลัวตัวเองผิดหวังตลอด อ่างงเหมือนกันนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจครับก็ขอบคุณนะครับ โอเค นะสองปีกว่าๆเองท้อมากอย่าท้อครับช่องผมช่องนี้ผม ปีปีละสองปีแล้วนะผมท้อนะแต่ไม่หยุดต้องไปถึงนะ ไปแล้วไปให้ถึงครับผม นะ แล้วพี่ยิกก็มาบอกว่าสู้ๆนะครับจงอย่า มองที่ซับเยอะหรือน้อยแค่เราสนุกไปกับมันและคนอื่นก็คงสนุกตามเราเองนั่นแหละครับสู้ๆก็ขอบคุณพี่ยิกครับติดตามช่องพี่แกได้ตรงนี้นะฮะ โอเค ซึ่ง คนอื่นผมไม่รู้ช่องนะแต่ผมรู้ไม่กี่คนในเนี่ยคือคนที่ผมรู้จักนะฮะ รู้จักนิดๆเนี่ยนะ สู้ๆครับผมแค่สามสิบแปดเอง ก็โอเคครับผมเพิ่ง สามสิบเก้าวันนี้เองนะไม่รู้ใครมากดให้ นะฮะ ก็สู้ๆครับนะ ต่อไปครับถ้าเราสนุกคนดูก็สนุก อ่าอันนี้ก็เรื่องจริงครับผม แต่ถ้าสนุกได้มันต้องมีเพื่อนด้วยฮะ ซึ่งชาแนลผมตอนนี้ อ่าตอนนี้นะ ปิดเทอมมาเนี่ย มีเพื่อนเล่นกับผมแค่คนเดียวนะแล้วเขาก็เล่นอยู่ในคลิปเดียวด้วยซึ่งผม ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ แต่ถามว่าเราเล่นเนี่ยสนุกไหมสนุกนะฮะ อ่ะก็มาต่อกันฮะพี่ สารานนะฮะซึ่งผมมีช่องพี่แกนะ อ่ะเดี๋ยวแปะไว้เลยแล้วกันนะ พี่ทำมาสามเดือนสิบวัน sub สี่ร้อยแปดสิบกว่ายอด subscribe วิว สองหมื่น บวกไม่รู้ว่าเรียกว่าเร็วไหมพี่จะบอกเคล็ดลับให้นะหนึ่ง ภาพชัดเสียงชัด สองพูดให้น่าฟังสามเล่นเกมที่คนสนใจเยอะสี่ทำสิ่งที่น่าสนใจ แต่คนอื่นยังไม่ทำนะ ถ้าทำ ถ้าเรายังไม่ ทำไม่ได้ ไม่ว่ากี่ปีเราก็ยังอยู่ ในวังวนก็คืออยู่กับที่นั่นแหละ ถ้าเกิดเรายังไม่เริ่มทำสิ่งที่ใหม่ๆแปลกใหม่หรือคนอื่นยังไม่ทำเราก็จะอยู่กับที่สิ่งที่พี่จะบอกก็คือหาสิ่งที่ใช่ให้เร็วที่สุดอ่าคอมเมนต์นี้เยี่ยมเลยฮะ ก็เอาไปใช้กันนะฮะ ขอบคุณพี่ครับ นี่สามเดือนสิบวันผมนี่เศร้าอะ <laughs> นะมาที่คอมเมนต์ต่อไปครับผม ในกล่องดวงใจมีนัก caster ด้วยเลยเดี๋ยวผมไปดูแป๊บ <laughs> ไม่เกี่ยวปะวะ สู้ๆนะทุกคนความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะฮะพี่จุธามาหันนะครับก็ขอบคุณนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาคอมเมนต์นะตอนแรกผมคิดว่าจะร้างนะเหมือน ผมไป ฝาก คลิปนะคลิปวิดีโอในกลุ่ม ปกติร้างเลยไม่มีใครมาเม้นหรือกดไลค์เลยนะ ก็ขอบคุณกันด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับใครที่ท้อนะฮะ ท้อได้หยุดพักได้ นะอย่านาน นะ จุดหมายอยู่ตรงไหนเราต้องไปให้ถึง นะท้อแล้วอย่าเดินก้าวก้าวถอยหลังนะครับ นะก้าวต่อไปสู้ๆนะฮะ ความฝันอยู่ตรงไหนไปให้ถึงนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไม่มีอะไรมากนะฮะเดี๋ยวอาทิตย์หน้า อ่าถ้ามีโอกาสจะพากย์ Minecraft นะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยล่ะอี
What you gonna, what you gonna do with that dessert? Do what, do what, dee da, dee da, dee da. Do what, do da, dee da, do da, dee da. Do what, do da, dee da, do da, da. Murder that, murder that dance.